เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
รับไปต่อไหนหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอวันนี้กลับเช้าไปไม่ถูกอ่ะ
ที่เช้าไป
แฟนคลับกลับบ้านไม่ได้ทำไงดี
ไปยังไม่เปิด
บอกแฟนว่า6 โมงแฟนคลับกลับบ้านไม่ได้ทำไงดียังไม่มืดเลย
เอาละ
นอนนี่มาเลย
เอารถมารถมาหลบรถนะคะหลบรถค่ะ
ต้องหลบด้วยเหรอ ติดแล้วไหนล่ะพี่อู
ไหนไหน
รอแป๊บ
รอแป๊บนึงครับ
หัวแก
ใช้รถอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงใต้
วิ่งไปอยู่
ไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเนี่ย
พี่อูตัวใหญ่นิดนึงรอแป๊บนึง
รอแป๊บนะคะ
รอแป๊บนึง
แม่ครึ่งเดือน2 อาทิตย์เอง เอาครึ่งปี
พี่ไปไหน
เดือนนะ
เที่ยวเฉย
ไหนอะ
ไหนอะไหนอะ
ยังมีสวยมากกันนะ แต่ไม่เศร้าไม่เศร้า ไม่ดราม่า
MV สวยมาก
เน้นภาพ
นางเอกสวยนะ
น่ารักเชียว
น่ารัก
ทำไมถึงเลือกคนนี้อ่ะ
เลือกเองเลือกเองเสนอไปเอง
คนเดียวกับเพลงแรกป่ะ
ไม่ใช่
เพลงแรกอ่ะ
คนละคนดิ
เปล่าเปล่า
ไหนแล้วพี่อู
เดินไปเอาที่รถ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่แล้วกัน
วิ่งไปตาม
ไปตามมา
แค่รูปซีนฝนตกก็กรี๊ดกันสนั่นกระทู้นะ ฝนตกอ่ะเออ
ฝนตกทั้งเรื่องเลยแหละ
นัททวีตมา โดแบบสมหวังเปล่า
ถ้ารู้ก่อนแล้วมันสนุกเหรอถาม
เนื้อเพลง
แค่นี้ก็คาดเดาไปต่างๆนานาแล้ว
มันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องขนาดนั้นไม่ต้องไปสนใจเนื้อเรื่อง
เขาถอยไป
มาแล้ว
พี่
ประกาศห้ามให้คลิป
ปากกา
อ๋อเมจิก
เคยกลัวรถไหมล่ะ กลัวนัดมากกว่า
นะครับ กลับบ้านดีๆนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีก เจอกันอีกพรุ่งนี้เจอกันที่เดอะมอลล์
อ๋อ
ใกล้บ้านพี่ใกล้บ้านพี่